เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับ คันนี้เป็น Honda Civic ครับ Civic Dimension ปี 02 เครื่องเกียร์ดี สีสันสวยงาม กับราคาเพียง 59,900 บาทนั่นเอง สวยคุ้มเกินราคาครับ รถบ้านพร้อมใช้งานได้เลยหล่อๆนี่ครับ เครื่องดีเกียร์ออโต้ครับ เครื่อง D17 V-tec ครับน้ำมันล้วนๆ สดๆ 59,900 บาท พร้อมไปใช้งานได้เลย ไม่เคยแก๊สขับทางไกลได้สบาย น้ำไม่ดันควันไม่ไหล ช่วงล่างก็ยังดีครับเลี้ยวสุดไม่ดัง รถทรงสวยครับ สีสันรอบคัน 80%ได้ อาจจะมีริ้วรอยบ้างเล็กๆน้อยๆตามอายุการใช้งาน แอร์เย็นเพลงเพราะกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน ภาษีไม่ขาดเล่มครบโดยรวมแล้วก็ครบๆครับ สมบูรณ์พร้อมใช้ ราคาถูกด้วยนะครับ 59,900 บาท สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วย พิกัดดูรถอยู่ค่ายศรีพัชรินทร์จังหวัดขอนแก่น เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ